สวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าที่ท่านอาจจะจำเป็นต้องมีไว้ใช้ค่ะ Neon MD หัวเชื้อสลายคราบ เกี่ยวกับสินค้านี้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ประเภทของน้ำยาขัดเงาและแว็ก สารทำความสะอาดพื้นผิว มีปริมาตร 1 ลิตร วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ MD CleanCar วิธีการใช้ โฟมล้างรถไม่ต้องถู พร้อมเคลือบสี 1. ฉีดโฟมลงตอนรถแห้งทิ้งไว้ 1-2 นาที ใช้กับถังฉีดโฟมเฉพาะล้างรถเท่านั้น 2. ใช้เครื่องล้าง อัดฉีดรถ ฉีดน้ำตาม 3. เมื่อล้างเสร็จใช้ผ้าเช็ดให้แห้งทุกครั้ง อัตราส่วนในการผสมโฟมล้างรถสำหรับถังฉีดโฟม น้ำยาโฟมล้างรถ 200 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 1 ลิตร หรือน้ำยาโฟมล้างรถ 9 ฝานอกต่อน้ำ 1 ลิตร อัตราส่วนในการผสมโฟมล้างรถสำหรับถังฉีดโฟมแลนซ์ น้ำยาโฟมล้างรอเรือถอถุง 300 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 700 มิลลิลิตร ข้อควรรู้ 1. เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดใช้กับถังฉีดโฟมและเครื่องล้างอัดฉีดรถเท่านั้น เพราะว่าโฟมตัวนี้ใช้แรงดันน้ำในการช่วยถูเพื่อลดการเกิดรอยขนแมว 2. ถังฉีดผักไม่สามารถใช้ได้ 3. ต้องใช้ถังฉีดโฟมแบบเฉพาะที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำยาล้างรถ ที่ผลิตมาเพื่อใช้ในการล้างรถ ข้อควรระวัง 1. ระวังอย่าให้เข้าตาหากเข้าตาให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดทันที 2. หลังการใช้ควรล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบจับอาหาร วิธีการใช้น้ำยาเคลือบยางดำ 1. เช็ดพื้นผิวบริเวณที่จะเคลือบให้แห้ง ทุกครั้งก่อนจะทำการเคลือบชิ้นงาน 2. เทน้ำยาเคลือบยางดำลงฟองน้ำ 3. ถูเคลือบยางดำบนพื้นผิวที่ต้องการ หมายเหตุ 1. เคลือบยางดำสามารถใช้กับพลาสติกพื้นผิวทุกชนิดใช้ได้ทั้งภายนอกภายใน น้ำยาเคลือบมีคุณสมบัติป้องกันน้ำ ป้องกันความร้อน วิธีการใช้น้ำยาสลายคราบยางมะตอย 1. ฉีดน้ำยาลงบนคราบยางมะตอยทิ้งไว้ 1-2 นาที 2. ใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดเช็ดหากคราบยางมะตอยยังสลายไม่หมดสามารถฉีดซ้ำได้ 3. ใช้น้ำสะอาดล้างบริเวณที่ฉีดน้ำยาสลายคราบยางมะตอยให้หมดอีกครั้ง วิธีการใช้น้ำยาล้างอลูมิเนียม น้ำยาสลายคราบสนิม 1. ฉีดน้ำยาลงบนชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ สามารถเทน้ำยาใส่ภาชนะ แล้วค่อยใช้แปรงขัดได้ 2. ใช้แปรงขัดบริเวณที่ฉีดน้ำยาเบาๆ 3. ใช้น้ำสะอาดล้างชิ้นงานส่วนที่ฉีดน้ำยาให้สะอาดอีกครั้ง ข้อควรรู้ 1. น้ำยาล้างอลูมิเนียมไม่สามารถใช้กับอลูมิเนียมแบบเกลื่อนหรือแบบเคลือบสี 2. หากไม่มั่นใจให้ลองเทสในจุดที่ไม่สนใจก่อนใช้ ข้อควรระวัง หากโดนสีรถให้รีบเอาน้ำสะอาดล้างห้ามทิ้งไว้นานอาจทำให้ชิ้นงานเสียหาย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะขอบคุณค่ะ